สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธคุณผู้ชมคะยอดติดเชื้อรายวันทำสถิติใหม่อีกครั้งวันนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อใหม่ 45,269 รายอย่างไรก็ตามศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันได้อนุมัติแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการเข้าออกประเทศสำหรับการท่องเที่ยวแบบหมู่คณะกำหนดให้ต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นและห้ามแยกตัวออกจากกรุ๊ปทัวร์โดยจะนำมาใช้ปฏิบัติเมื่อมีการเปิดประเทศแล้ว ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันอนุมัติแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการเข้าออกประเทศสำหรับการท่องเที่ยวแบบหมู่คณะกำหนดให้นักท่องเที่ยวต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข้าออกประเทศพร้อมกันนอกจากนี้ยังแนะให้ซื้อประกันสุขภาพสวมหน้ากากตลอดการเดินทางปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคและบริษัททัวร์ต้องชี้แจงมาตรการป้องกันโรคของประเทศที่เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยอย่างไรก็ตามต้องรอให้มีการเปิดประเทศจึงจะนำแนวปฏิบัตินี้มาใช้
那交通部在不管是观光团的这个部分，或是这个出入境的指引也都准备好了。那我们就等指挥中心在这一个月的观察哈，如果他们有所决定，交通部就马上因应。
สำหรับมาตรการกักตัวผู้เดินทางขาเข้าจาก 3+4 เป็น 0+7 นั้นยังไม่มีตารางเวลาที่แน่ชัดต้องรอให้ผ่านช่วงของการระบาดสูงสุดระลอกนี้ไปแล้วจึงจะสามารถกำหนดเวลาในการเปิดประเทศที่แน่ชัดได้ ความร่วมมือด้านกระบวนการยุติธรรมของไต้หวันกับไทยมีความคืบหน้าครั้งใหญ่เมื่อวานนี้กระทรวงยุติธรรมไต้หวันแถลงว่าหลังเกิดคดีฆ่าสองสามีภรรยาล่ามไทยที่เถาหยวนเมื่อต้นเดือนมิถุนายนไต้หวันกับไทยร่วมมือกันจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้ง3ราย ไทยส่งอัยการมาตรวจสอบหลักฐานที่ไต้หวันและเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมายื่นฟ้องผู้ต้องหาพร้อมกัน คดีฆ่าสองสามีภรรยาล่ามไทยยัดศพท้ายรถยนต์ที่จอดไว้ณสถานีรถไฟความเร็วสูงเถาหยวนเมื่อเดือนมิถุนายนเนื่องจาก2ผู้ตายและ3ผู้ต้องหาล้วนมีสัญชาติไทยผู้ต้องหาหลบหนีกลับประเทศไทยแต่ถูกตำรวจไทยจับได้ตั้งแต่ 17 มิถุนายนเนื่องจากเหตุเกิดที่ไต้หวันและฝ่ายไต้หวันมีหลักฐานขณะที่ไทยจับกุมคนร้ายได้และทุกคนมีสัญชาติไทยจึงมีสิทธิ์ขอให้ดำเนินคดีและพิพากษาในประเทศไทยอย่างไรก็ตามคดีนี้หน่วยงานของไทยกับไต้หวันร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดทำให้สามารถทลายคดีได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น เมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมไทยส่งอัยการและตำรวจเดินทางมาตรวจสอบหลักฐานในไต้หวันรวมตรวจสอบและเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุพร้อมอัยการเมืองเถาหยวนอีกทั้งมีการแลกเปลี่ยนหลักฐานระหว่างกันผ่านช่องทางความร่วมมือด้านกระบวนการยุติธรรมทั้งสองฝ่ายได้ยื่นฟ้องผู้ต้องหาพร้อมกันในวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภาสหรัฐมีมติผ่านร่างกฎหมายนโยบายไต้หวันโดยมีการแก้ไขบางมาตราที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อาทิเสนอให้มีการเปลี่ยนชื่อสำนักงานตัวแทนไต้หวันประจำสหรัฐทำให้ถูกมองว่าเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับสหรัฐครั้งสำคัญที่สุดตั้งแต่ปี 1979 เป็นต้นมา
Kritenbrink and Dr.
เมื่อวันที่ 14 กันยายนตามเวลาในสหรัฐคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา
Ratner for joining the committee today. This hearing on the future increasingly aggressive rhetoric and action.
สหรัฐมีมติผ่านร่างกฎหมายนโยบาย ไต้หวันด้วยคะแนน 17-5 และหลังจากนั้นจะถูกนำไปพิจารณาในที่ประชุมใหญ่ของวุฒิสภาร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกมองว่าเป็นการแก้ไขนโยบายไต้หวันอย่างครอบคลุมมากที่สุดตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1979 เป็นต้นมา ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศเห็นว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะทำให้สามารถช่วยเหลือด้านความมั่นคงแก่ไต้หวันรวมทั้งสามารถตอบโต้จีนได้
Does not change our policy to Taiwan as it exists today, but it gives greater clarity about our willingness to help Taiwan.
ร่างกฎหมายนโยบายไต้หวันมีเนื้อหาถึง 107 หน้าที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดได้แก่การเสนอให้เปลี่ยนชื่อสำนักงานตัวแทนไต้หวันในสหรัฐพร้อมวางแผนเสนอความช่วยเหลือด้านการทหารให้แก่ไต้หวันมูลค่า 4,500 ล้านดอลลาร์ภายในเวลา 4 ปีรวมถึงยกสถานะไต้หวันให้เป็นพันธมิตรนอกนาโตแต่เนื่องจากทำเนียบขาวของสหรัฐมีความกังวลจึงปรับแก้ใหม่รวมถึงการเปลี่ยนชื่อสำนักงานตัวแทนไต้หวันแต่คาดว่าจะ
Ambassador Kritenbrink and Dr.
สร้างความเดือดดาลให้แก่จีน
Ratner for joining the
台湾问题的本质是中国内政，两岸关系的本质是大陆和台湾同属一个中国，不是国与国的关系。
สำนักงานกิจการไต้หวันของจีนคัดค้านกฎหมายฉบับนี้และถือว่าเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียวและแถลงการร่วมระหว่างจีนสหรัฐ 3 ฉบับอย่างรุนแรง พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ